โอ้ my god คือมันร้อน ใช่ไหม อ๋อค่ะ <laughs> พนักงานนะคะทุกคน มาวัดแต่น่าจะเป็นวัดในบ้านมากกว่า drop สถานที่ผิดเหรอหรือยังไง ก็คืองง
การจะเข้ารถไฟที่เดลีนะคะ ต้องใส่กระเป๋าเหมือนอยู่ในสนามบินเลยค่ะ ก็จะมีบอกนะคะว่าถึงไหนแล้วไปสายไหนได้บ้างเปลี่ยนสายตรงไหนแต่เป็นภาษาฮินดีค่ะ
อันนี้คือ feel เกาหลีมากแบบโผล่มาจากรถไฟฟ้าแล้วจะมีของกินอะไรอย่างเงี้ย feel เกาหลีสุดๆเออ
ราคานี้สำหรับคนไทยไม่แพงเลยนะคะ แต่ว่าสำหรับคนอินเดียเนี่ยแพงมาก
เราก็มาต่อรถสายสีเอ่อสีเหลืองนะคะทุกคน เดี๋ยวเขาจะเหมานะ รถเพิ่งออกด้วย เวนจัง โอ้เพิ่งมา สี่สิบรูปี
อันนี้ดีมากๆเลยนะคะ ก็คือว่ามีขบวนสำหรับผู้หญิงอย่างเดียวด้วย ทำให้รู้สึกปลอดภัยมากๆเลยค่ะทุกคน ตุ๊กตุ๊กก็ยังรับคนไม่จำกัดเหมือนเดิมนะคะ
ฝากรองเท้าก่อนหรือ
ต้องถอดรองเท้าเสมอก่อนเข้าวัด
ลงสถานีชันตะปูสายสีเหลืองค่ะ เอาจริงปะเหมือนแม่กวนอิม ขอโทษคือใครอะ พิฆเนศเหรอ คเนศกับใครไม่รู้ อันนี้เป็นที่ชานตะปูนะคะ แล้วก็จะมีศิวะองค์ใหญ่อยู่ตรงนี้ ที่ชานตะปูคือใหญ่มาก เหมือนจะเป็นปางที่แบบที่ราชลิงมีอะ ที่เหมือนจะเป็นลิงด้วย แล้วก็จะเป็น คนด้วยอะไรเงี้ย มีซิกแพคด้วยนะ แต่คนอินเดียไม่เห็นมีเลย <laughs> ไม่ได้ลบหลู่นะคะ ข้างหลังก็เหมือนเป็นคนเจิมนะคะทุกคน เจิมให้ข้างบนนะคะ รับพรแล้วอะไรเงี้ย อืม จบ ไปอินเดียเกตกันต่อ โอ้ย คือแบบแดดแสงดีมากเลยอ่ะตรงนี้ เออดีมีตากล้องให้เลย แบบว่า สามารถถ่ายรูปผมถ่ายรูปให้ได้เลยนะครับ ห้าสิบรูปี คือก็ดีไม่ต้องไปลำบากไปจ้างตากล้องอีก หรือว่าแบบไม่ต้องถ่ายรูปเอง คนดูนะ ถ่ายรูปให้เลย ตรงนี้ก็คือหาช่างถ่ายรูปให้เลย หาพ็อปแว่นหาให้ทุกอย่างอะค่ะทุกคน คือทุกคนไม่ต้องพกอะไรมาเลย พกแค่ตัวกับเงิน ห้าสิบ รูปีมา ได้รูปแน่นอน <laughs> จัดท่าโพสให้ด้วยนะทุกคน แบบอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ มาดามใส่แว่น มาดามโทรนะคะ อย่างนี้ ช่าง เป็นช่างที่ดีเหลือเกิน นะ เจอละห้าสิบรูปีเหรอ เออ yes เท่ากับทั้งหมดก็คือพันรูปีนะคะทุกคน แต่ก็โอเค เท่ากับค่าถ่ายรูปทั้งหมดก็คือหนึ่งพันหนึ่งร้อยรูปีนะคะ ประมาณสี่ร้อยกว่าบาท แต่ก็ถือว่ามีรูปก็โอเคแหละ เออ งง
พานมาร์เก็ตนะคะ นี่มันเกาหลีหรือเปล่า เหมือนเมียงดงมาก แต่ถนนไม่ค่อยเหมือน
เหมือนเมียงดงปะ
แต่ว่ามันก็ของเยอะอะแบบเหมือนเป็นที่ที่แบบ luxury อะไรอย่างงี้ปะ พวก handcraft หรือพวกเสื้อผ้าอยู่ตรงนี้หมด กระโปรงกระเป๋านะคะทุกคน เราวีด้วยทุกคนแบบว่า คือเหมือนสยามบ้านเราปะ มีที่อินเดียมีขนมโปรตีนขายด้วยทุกคน ขนมโปรตีน แม็กโปรตีน โปรตีนห้ากรัม เดี๋ยวนะห้ากรัมเนี่ยนะอ๋อไม่ใช่ ไม่ใช่โอ้โปรตีนกี่กรัมละนี่ แต่ทำไมต้องมี butter ออ peanut butter
ขนม ขนมเยอะมาก ขนมเยอะมาก ของกินเยอะมาก โมโม่ โมโม่ โมโม่ห้าสิบรูปีแล้วก็ วัดที่พึ่งของคนยามยาก โมโม่อีกแล้ว โมโม่ มาอินเดียคือต้องกินโมโม่ บางทีเราก็เข้าถึงวัฒนธรรมเกินไป กินโมโม่บน บนแอร์พอร์ตลิงก์
จะรถไฟฟ้าหรืออะไรก็ต้องมีประตูแบบนี้ ซึ่งมันกั้นอะไรได้อะบางทีมันก็ไม่ได้กั้นอะไรได้เลยนะ
จะดังปี๊บปี๊บมันก็ไม่เห็นจะดัง คือมันไม่มีไฟไม่มีอะไรเลยเหมือนพัง ทุกที่เลยแต่มีไว้แบบเหมือนมีไว้เฉยๆอะไม่ว่ารถไฟฟ้าหรืออะไรอย่างเงี้ย
การจองบัสก็มาที่ bus stand ได้เลยนะคะ ก็จะมีแบบเหมือนแบบบูธให้จองอะไรอย่างเงี้ย มีรัศมีฮอลิเดย์ที่แบบดีๆ แล้วก็มีสิงหบัส วันนี้เราจะได้นั่ง
วันนี้เราจะได้นั่งบัสดีๆ สักทีด้านนี้ก็มีโดมิโนพิซซ่าด้วยนะคะ
อันนี้นะคะคือ Smart Bus ก็คือว่าแบบว่าเขาบอกว่ามัน safety นะคะพันสี่ร้อยรูปีก็คือพันห้าร้อยอะไรเงี้ยแพงมากเลยนะคะทุกคน แต่ว่ามันก็แพงแลกกับความปลอดภัยด้วยนะคะทุกคนบางที bus แบบเขาเรียกว่าอะไร bus ของอีกยี่ห้อหนึ่งแต่ว่ามันเป็น bus แบบ bus ไม่ค่อยดีอะทุกคนแบบ bus ที่ยี่ห้อไม่ดังอะไรอย่างเงี้ยความปลอดภัยก็จะน้อยกว่า เดี๋ยวมันจะซ้ำรอยนะคะทุกคน ทุกคนจองเสร็จแล้ว คือเร็วมากคือมาตอนนี้ได้เลยแต่ว่า bus มันจะเต็มต้องมาเร็วๆหน่อยนะคะ ขนาดเรามาต้องรออีกเป็นชั่วโมงกว่า bus จะแบบ boarding อะไรเงี้ย
บัสกันค่ะทุกคนพันสี่ร้อยรูปีก็คุ้มนะ มีคนเขียนได้ด้วย แล้วก็มีคนพาไป bus ด้วยนะคะ เป็นพนักงานของอินเตอร์ชื่อ bus อินเดียแคชเมียร์เอ่อเกตนะคะอินเตอร์เกตสำหรับไปต่างเมืองที่วางกระเป๋าเหมือนเดิม ยิ่งกว่าสนามบินไปอีก นี่นะคะ ticket corner
มีขวดนะคะ แต่แนะนำว่าซื้อตรงนู้นดีกว่า ตรงนี้ไม่ค่อยดูแบบไม่ค่อยดีไงไม่รู้ออกนะคะทุกคนขั้นตอนการขึ้นรถบัสอินเดีย เราออกจุดที่เราเข้า อ๋อไม่ใช่ เราลงไปข้างล่างนะคะทุกคน ลงไป bus gate ข้างล่าง เออก็แปลกใหม่ดี ถ้าแบบมาเองก็น่าจะหลงนะคะ คนอินเดียตรงนี้แบบช้า รัศมีเอ่อฮอลิเดย์นะคะ ก็หรูอยู่แต่ของเราแพงแพงสุดนะคะรัศมีฮอลิเดย์พันหนึ่งอันนี้พันสี่นะคะ มาให้เสร็จสับนะคะ ก็คือดีนะคะบริการดีนะ นี่ก็คือเหมือนแบบว่ามีโทรมาบอกก่อนนะคะ ว่าแบบถึงไหนแล้วอะไรเงี้ย bus you confirm แล้วอะไรอย่างงี้นะคะ ก็ถือว่าดีมากๆเลยนะคะ เป็น bus แบบ luxury นะคะห้องของเราจะแพงกว่าเพราะว่าตรงนี้นะคะ มันจะเป็นห้องเดียวแล้วข้างหลังอ่ะ มันจะเป็นสองห้องนะคะ ก็คือไม่ถึงไม่ใช่สองห้องสิสองคนซึ่งเราต้องนอนรวมกับคนอื่นนะคะ แต่ที่เราจองไปก็คือนอนคนเดียว จริงๆ ตรงเนี้ยนะคะ ก็คือจะมีขยะแล้วก็จะมีคนมากวาดนะคะ เป็นคนมากวาดขยะให้แล้วก็เก็บขยะ ก็ถือว่าสะอาดอยู่นะคะบัสเรานะคะ ดู ticket ให้เรานะคะทุกคนว่ายังไง This bus This bus โอเค
Yes, this this one.
ตรวจสอบบัสให้นะคะคือดีนะคะกระเป๋าหลังบัสนะคะถ่ายเบอร์บัสไปด้วยเดี๋ยวลืมนะคะ แบบนี้เลยคือดีมีกระจกกั้นให้ด้วย oh my god ตรงยอมก็คือเปิดยากมากคนอินเดียต้องช่วยเปิด บันไดขึ้นแบบนี้ เหมือนขึ้นชั้นสองคือดีมากคือรถมาถึงปุ๊บรถก็ออกเลย แล้วห้องมันก็เป็นส่วนตัวมากอันเนี้ย ก็เป็นกระจกนะไม่คือเป็นกระจกเปิดอย่างนี้เลย ไม่ใช่ม่านที่เป็นไก่กาอาราเล่คือแบบเลิศมาก คือถ้ามาอินเดียอีกเอาอีกแล้วอีกก็จะขึ้นแบบนี้แทน น่าจะกู๊ดมากเลย ง่ายต่อการไปแบบ change แต่ละเมืองแต่ละเมืองมากๆเลยนะคะ มีปลั๊กตรงนี้แล้วก็มีที่วางของ แล้วก็อันนี้นะคะ กระเป๋าเรา มีแอร์ส่วนตัวนะคะทุกคนแอร์ส่วนตัวเราเลย เย็นสบายใจนะคะ หมอนก็จะเป็นหมอนแบบนี้นะคะ มันจะเป็นที่นอนแบบราบขึ้นเหมือนเป็นหมอนให้เราเลยนะคะ ถ้ากดตรงนี้นะคะ ก็จะรู้ถึงแบบความต่างระดับนะคะ เนี่ยมันจะไหล
ผมก็ผ้าห่มรถบัสธรรมดานะคะ ทุกคนไม่มีอะไรแปลก
มันก็จะเป็นที่นั่งนะคะ ชั้นบนจะเป็นตู้นอนนะคะ เป็นบัสที่หรูเลยทุกคนสมกับราคาพันสี่ร้อยรูปีนะคะ จะเป็นม่านแบบถึงไหนแล้วดูได้นะคะ อันนี้ก็เป็นป้าย ป้ายของที่นี่นะคะทุกคน Speed limit นะคะ วาวาติซิมาอะไรสักอย่างนะคะ คืออ่านผิดอ่านถูกนะคะทุกคน
ในส่วนของเอิ่มตั๋วนะคะ ก็จะออกเป็นตั๋วกระดาษอย่างนี้นะคะคือถึงอินถึงว่าอินเดียเขาจะแบบว่ามีจ่ายแบบสแกนจ่ายทุกอย่างจะเป็นอิเล็กทรอนิกส์หมดแล้วนะคะ แต่พวกตั๋วอะไรอย่างเงี้ยต้องทำเป็น hard copy หรือก็คือว่าเป็นปริ้นอยู่นะคะ เขาเขาจะเวลาจะเช็คอินรถบัสนะคะ ต้องสแกนไปในนี้แล้วก็เช็คอินนะคะ แต่ว่าของเราน่าจะเห็นว่าเป็น foreigner นะคะ ก็เลยทำให้เลย จบการรีวิวรถบัสเท่านี้